นักเตะที่มีชื่อว่า มอยเสส อิซาอัก ไกเซโด โกโรโซ หรือโมเสส ไกเซโด เกิดเมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน คศ สองพันหนึ่ง ที่เมืองซานโตโดมิงโกประเทศเอกวาดอร์ เส้นทางอาชีพ ไกเซโดเริ่มต้นเล่นฟุตบอล ให้กับทีมท้องถิ่น ในเอกวาดอร์ก่อนจะเข้าร่วมอะคาเดมีของ อินเดเปนเดียนเตเดนบาเย ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เขาย้ายไปเล่นในยุโรปกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ในเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบสาม ไกเซโดย้ายไปร่วมทีมเชลซีด้วยค่าตัวที่มีรายงานว่าเป็นสถิติของสโมสร มอยเสส ไกเซโดกองกลางทีมชาติเอกวาดอร์ของเชลซี สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเปิดใจยอมรับว่าฤดูกาลแรกของตนเองในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์นั้นยากลำบาก และต้องสูญเสียความมั่นใจในการเล่นเนื่องจากแรงกดดันจากค่าตัวที่มหาศาล อดีตห้องเครื่องไบรตันกล่าวว่าการเริ่มต้นนั้นยากสำหรับผมเพราะคุณอยู่ที่สโมสรใหญ่ย้ายมาด้วยค่าตัวแพงคุณต้องชนะทุกเกมเสมอมันยากสำหรับผมจริงๆ เพราะตอนที่ผมอยู่กับไบรตันความกดดันน้อยกว่าแต่ที่เชลซีมันแตกต่างออกไป ผมรู้สึกกดดันมากเพราะคุณรู้จักสโมสร ประวัติศาสตร์ และบรรดานักเตะที่เคยอยู่ที่นั่นแต่หลังจาก สี่หรือห้า เดือนที่ผ่านมาผมรู้สึกสบายใจมากขึ้นที่สโมสร ผมมีความมั่นใจและผมรู้ว่าตัวเองเป็นนักเตะที่ทำประโยชน์ให้กับทีมได้แต่บางครั้งถ้าจิตใจไม่เข้มแข็งก็เป็นเรื่องยากที่จะผ่านเรื่องเหล่านั้นไป ขณะเดียวกันไกเซโดก็ชื่นชมมอริซิโอ โปเชติโนอดีตผู้จัดการทีมชาวอาร์เจนตินของเชลซีที่มีส่วนสำคัญในการทำให้เขากลับมาโชว์ฟอร์มได้ดีอีกครั้งโดยระบุว่ามีผู้คนมากมายรอบตัวผมช่วยเหลือผมมอริซิโอและทีมงานของเขาก็เช่นกัน พวกเขาอยู่กับผมตอนที่ผมรู้สึกว่าผมไม่เหมือนมอยเซสคนเดิมผมบอกพวกเขาว่าโปรดช่วยผมด้วย เพราะผมอยากกลับมาเป็นคนเดิมแน่นอน พวกเขาอยู่กับผมเสมอรวมถึงมีหลายๆคนจากนอกสโมสรที่ช่วยผมได้มากในการขจัดความกดดันออกจากใจ ผู้ชายที่ผมคุยด้วยบอกผมเป็นประจำว่ามอยเซส คุณเป็นนักเตะที่ดีคุณสามารถทำทุกอย่างที่คุณต้องการในสนาม ด้วยความรับผิดชอบแค่เชื่อมั่นในตัวเองถ้าเชลซีจ่ายเงินจำนวนนั้นให้กับคุณนั่นเป็นเพราะคุณเป็นผู้เล่นที่ดีมากๆ ทีมชาติ ไกเซโดเปิดตัวกับทีมชาติเอกวาดอร์ในปี สองพันยี่สิบ และมีบทบาทสำคัญในทีมชาติ สไตล์การเล่นของไกเซโดเป็นกองกลางตัวรับที่มีความสามารถในการอ่านเกมและตัดบอลที่ยอดเยี่ยม ปัจจุบันเขายังคงพัฒนาฝีเท้า และเป็นกำลังสำคัญของเชลซีและทีมชาติเอกวาดอร์